ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่พี่ต้อมความสวย
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ 50 ลดลงมาเหลือตอนนี้ 46 แล้วค่ะ
ผอมมากนะพี่ต้อม่
<laughs> ใช
ทำยังไงคะ
หือ
พี่ต้อมทำยังไงเอ่ยคะพี่ต้อม
ทำยังไงเหรอคะ เขาก็ต้องมีของดีแต่เดี๋ยวค่อยบอกได้ไหมคะ
อ๋อค่ะแต่ว่าใดๆขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่อง
<laughs> ครับ
ใบหน้าพี่ต้อมตอนนี้เป็นไงบ้างครับพอใจหรือยังเอ่ย
พอใจหรือยังเอ่ย ถ้าถามว่าพอใจหรือยังก็ มันก็คงจะค่อยๆยุบค่อยๆอะไรไปตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยบอกกันอีกทีแล้วกันว่าเราจะต้องแก้ไขอะไร มีจุดบกพร่องอะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็ขอเก็บไว้ก่อนเนาะ
ค่ะแต่สบายใจยังคะพี่ต้อมตอนนี้
สบายใจหรือยังก็ยังหรอก ยังหรอก ยังหรอก มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า มันก็ติดอยู่อะเนาะ เอาเป็นว่าง่ายๆตอนเนี้ย ถ้าเสิร์ชชื่อรัชนีกรพันมณีไปอะ หนูจะเจอไหมรูปสวยๆอะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว มันขอความ มั่นใจขออะไรใดๆตรงนั้นกลับมาก่อนเนาะ
ก็อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยไหมคะหรือว่าก็ยังแบบยังไม่ตอบกลับมาหรือไงคะ
ยังค่ะ ยังไม่ได้มีการพูดคุยหรืออะไรใดๆกลับมาเลย ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็คงไม่ได้คุยแล้ว
จะมีการดำเนินการยังไงไหมคะ
มันจะฟ้องร้องไหมพี่อะไรเงี้ย
จะฟ้อง
ก็ ขออีกนิดนึงแล้วกันค่ะ อีกนิดนึงให้แบบ อะไรหลายๆอย่างเข้าที่ก่อน แต่คิดว่าก็คงจะต้องมีค่ะ ถามว่าจะต้องแก้ปัญหาอะไรใดๆกับชีวิตกันไหม ก็คงต้องมี
เพราะเหมือนชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะพี่ต้อมกับ
เปลี่ยนมาก เปลี่ยนแบบ เอาเป็นว่ามีแต่คนบอก โอ้โห ดราม่า ดราม่า ตั้งแต่อยู่วงการมา 30 กว่าปีเนาะ อันเนี้ยถามว่าเป็นดราม่าที่สุด ดราม่าที่สุดค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นดราม่าชีวิตคู่หรืออะไรใดๆทุกอย่างมันจะปรับเปลี่ยนไปได้เองตามเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ดราม่าอันเนี้ยของเราเนี่ย ซึ่งเขาเคยเขียนมาไว้ว่า โอ้โห เราจะต้องแบบ เราจะสวยนะ แล้วจะสวยกับเราไปถึงแบบตลอดชีวิตของเรา ไอ้ประโยคเนี้ย ใช่ค่ะ มันติดไปกับเราตลอดชีวิตเหมือนกัน ซึ่ง มันก็ต้อง อาจจะต้องมีการแก้ไขอีก แต่ก็ไม่รู้อีกว่ามันจะต้องอะไรยังไง
ค่ะแต่น่าจะจบกันได้ดีไหมคะแบบว่าไปทาง สมมุติอ่ะแก้ไขให้รักแล้วก็แบบไม่ติดใจกันอะไรเงี้ย
แก้ไขให้แล้ว ไม่ค่ะ ไม่กลับไปแน่นอนค่ะ ถ้าแก้ก็คงไม่แก้ที่นี้ เพราะว่าเราไม่เชื่อใจแล้ว เราไม่มั่นใจแล้ว
เห็นบอกผมก็มีปัญหาด้วย
อุ๊ย ไปรู้จากไหน <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
มัน เอาจริงๆมันไม่ขึ้นเหรอคะพี่หรือว่าไง
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น
เจ็บตัว ฟรีด้วย
ใช่
ถ้าหนูควรรบกวนถามพี่ต้อมว่าเข็ดไหมคะกับการแบบอย่างนี้เลย
เข็ดนะเข็ดกับการที่เหมือนแบบ คุยอะไรแล้วมันเหมือนแบบไม่ลงตัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แต่จริงๆถามว่าไม่ลงตัวมันก็ลงตัวนะแต่เราก็เลยไม่เข้าใจว่าโดยสัญญาทั่วไปหรืออะไรใดๆที่คนอื่นเขาทำทำไมทุกอย่างเขาลงตัวหมดแต่ทำไมที่นี่เหมือนแบบ เอ๊ะคุยไม่รู้เรื่องกันหรือยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคำก็อ้างแต่สัญญาสัญญา จริงๆแล้วคนทำสัญญาเนี่ยมันต้องมีกัน2ฉบับใช่ไหมคนละฉบับ
ค่ะ
แต่ถ้าสัญญามันไม่เหมือนกันก็หมายความว่าเราคงทำกันคนละฉบับ อันนั้นก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเขาให้เรารอระยะเวลาไหมคะพี่ต้อมว่าเอออีกกี่เดือนมันจะเป็นยังไงสวยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะสวยนะใจเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ออกมาพูดตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องความสวยหรือไม่สวยถ้าเกิดว่า ได้ฟังข่าวมาตั้งแต่เริ่มต้นคือเราพูดเสมอว่า คลิปหรืออะไรที่เขาลงข่าวไปเนี่ยมันเร็วเกินไปก่อนเวลาอันควรจริงๆแล้วมันควรจะสวยแล้วก็มาเป็นแบบ before after ไม่ใช่แบบโหคุณลงเร็วจนเกินไปลงตอนที่เรายังไม่มีสติ สัมปชัญญะครบนอนตายเป็นผักอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ควรลงไหม
มันติดตรงนี้
มันติดตรงนี้ภาพลักษณ์เราเสียแล้วก็เอาง่ายๆอย่างที่พี่บอกอะอย่างเรา search ชื่อว่ารัชนีกรพันมณีไปอะ มันไม่มีแล้วนะรูปสวยๆที่คือรัชนีกรที่เราแม่งสร้างมา30กว่าปีอย่างเงี้ยมันหมดแล้วมันคือรูปของใครก็ไม่รู้แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นให้มันเกิดประเด็นให้มันเป็นสาเหตุซึ่งตัวเราเองไม่ได้มีปัญหากับน้องคนนั้น
ค่ะ
ไม่เคยมีประเด็นอะไรกับน้องคนนั้นแต่ตอนนี้น้องคนนั้นลุกขึ้นมามีประเด็นกับเราซึ่งเราเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกันคุณไม่ได้มีอะไรกับเราเลย คนที่มีอะไรกับเราควรต้องคุยกับเราด้วยซ้ำแต่ไม่คุย
ผิดหวังไปเลยเนาะพี่ต้อม
มันรู้สึกว่ามันจะว่าผิดหวังก็ใช่มันเสียใจและน้อยใจมากกว่านะกับการที่แบบ คนเราไม่เคยเขาไม่เคยรู้ความจริงเลยว่าอะไรมันคืออะไรฟังความแล้วก็ไปตีเอาเป็นโจทย์อะไรที่แบบมันใหญ่โตจนเฮ้ย มันไปกันใหญ่แล้วจากที่พูดเรื่องจริงแค่นิดเดียวเอาอย่างนี้ดีกว่าแค่นิดเดียวแต่ทุกคนมันไปตีความกันแบบหมดแล้วเขาก็ เอาเป็นว่าอาจจะ พูดประโยคที่ให้คนอื่นตีความไปในแง่นั้นด้วยแต่ไม่มีใครเลยที่คิดว่าอยากจะฟังจากเราจริงๆหรือว่าใช้ความคิดวิเคราะห์หรือแยกแยะจริงๆว่ามันคืออะไรจากโอเคที่ เราเคยเห็นโอเคภาพที่มันออกไปตอนต้นว่ามันเป็นอย่างนี้งี้นะแล้วก็ช่างมันเถอะคนคงไม่ได้เชื่อขนาดนั้นถูกไหมเพราะว่าแฟนละครคงจะเห็นบ้างว่า หน้าจริงๆที่เราผ่านมาเนี่ยที่เราออนในทีวีเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรมันคืองักอย่างที่เราเห็นในภาพจริงๆที่มันมีกรามใหญ่ๆมีฝ้ามีกระมีห้อยลงมาอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เราก็คิดว่าคนเขาหลายๆคนไปดูก็คงจะ คิดได้วิเคราะห์ได้ว่า มันจริงมันเท็จแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่กลับกลายเป็นแบบเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่มันน่ากลัวแบบถึงขั้นว่าแบบ ตอแหละบ้าง <laughs> รักษาไม่ใช่รักษา30 บาทนะหรือว่า ไม่ใช่ อะไรนะรักษาให้ฟรีแล้วยังจะมาเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรอีกอะไรเงี้ยอันเนี้ยอยากจะพูดเป็นประเด็นเลยไหนๆก็ถามพี่แล้วเนาะได้พูดแล้วก็ ไอ้ที่พูดมาเป็นประเด็นว่าทำไมไม่ทำตามสัญญารีวิวนู่นนี่นั่นสัญญาตอนที่เซ็นเอาไว้คือสัญญาพรีเซนเตอร์ ซึ่งไม่ใช่สัญญารีวิวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเขาเองก็รู้ดีว่า ไม่ว่าจะเป็นดารารุ่นไหนใดๆก็แล้วแต่ราคาพรีเซนเตอร์มันไม่มีหรอกค่ะหมื่นแสนแล้วยังจะมาพูดเหมือนประมาณว่าแบบอุ๊ย เป็นหมื่นเป็นแสนอุ๊ยแปลว่ามันต้องมากกว่านั้นใช่ค่ะตัวเขาเองก็รู้ว่ามันต้องมากกว่านั้นเพราะตัวเขาเองเราก็เคยเรียกไปแต่เขาบอกว่าประมาณขอความช่วยเหลือได้ไหมว่าให้ช่วยหน่อยว่า มันมีปัญหานะไม่ได้นู่นนี่นั่นเราก็ช่วยไปจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่จากแค่ทำฟรีเขาต้องให้เงินเราด้วยถูกต้องไหมคะในราคาพรีเซนเตอร์ แต่กลับกลายเป็นอย่างที่พี่บอกว่า ทุกอย่างมันพูดมาแค่นิดเดียว แล้วคนไม่ได้รู้ความจริงอ่ะทุกคนตี ความหมายหรือว่าคำใดๆที่มันโยนมาหาเราซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบถามว่าน้อยใจไหมโคตรละน้อยใจ มาก
ทางแก้ไขแล้วพี่
ทางแก้ไขเหรอพี่ว่านะตอนเนี้ยพี่ยังบอกไม่ถูกว่ามันควรจะแก้ไขยังไงมันเลยมาแบบ มันเลยมาเกินไปแล้วนะตอนนั้นที่แบบมีข่าวที่เราออกไปพูดคือเราแค่ต้องการคำว่าขอโทษแล้วก็ลบคลิปบางคลิปที่มันไม่สมควรออกไปแต่ณตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเป็นปกติอยู่แล้วก็มีคนมาบอกให้ฟังว่าโอ้โห คนเข้าไปดูกันถึงแบบ5 ล้าน6 ล้านคนซึ่ง เราคิดว่า5 ล้าน6 ล้านคนเนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีการบอกต่อใช่ไหม อันเนี้ยมันคือเป็นอะไรที่มวลชนรู้นะไม่ใช่แค่คน2คน นี่คือคนทุกคนหลายๆคนรู้5 ล้านคนบอกต่อไปอีก5คนบอกต่อไปอีก5คนบอกต่อไปอีก5คน อีฉันอยู่ตรงไหน ถามหน่อยว่าคุณพูดกันเป็นเรื่องสนุกปากคุณบอกว่าไม่เห็นเขาเสียอะไรเนี่ยแหละคือความเสื่อมเสียที่มันเกิดขึ้นมาจากที่เราเคยสร้างชื่อเสียงมา30 กว่าปีมันหมดแล้วเพราะแค่งานครั้งเนี้ยถามว่าเข็ดไหม ต้องถามทุกคนดีกว่าว่าแม่ควรจะเข็ดไหม
เออพี่ต้อมคะแบบนี้มีคลินิกอื่นๆยื่นข้อเสนอว่าเออช่วยแก้นะช่วยอะไรแบบนี้ไหมมันเป็นช่วงที่แบบ
แม่แม่จะเอาอีกไหมคะ
หรือว่า
ไม่ก่อน
เออ
<laughs> ไว้ก่อนขอรักษาหัวก่อนเนาะ <laughs>
อ๋อต้องหัวก่อน ต้องรักษาเพิ่มเหรอคะพี่ต้อมนอกจากมันไม่ขึ้นแล้วมัน
มันก็คงต้องรักษาแล้วค่ะก็อย่างที่ว่าดารามันขายรูปร่างหน้าตาเนาะ หัวมีแผลเนี่ยมันก็คือปัญหาของชีวิตแล้ว
เราได้ไปเช็ค
ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอเวลาค่ะก็คงต้องเช็คตามระยะของเวลาของเขาด้วยอะไรเงี้ยก็คงต้องรอแผลเข้าที่รอให้แผลเป็นมันอะไรแบบใดก่อนอะไรเงี้ย
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ต้อมนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ พวกหนูก็ไม่รู้จะถามอะไรแล้วค่ะ